หลายคนสงสัยนะครับว่าที่เซียงกงสระบุรีขายแต่หัวขนาดใหญ่เหรอ วันนี้เราจะให้ทีมงานนะครับหยิบหัวสี่ล้อและหกล้อ ลงมาให้ชมนะครับว่าเรามีเยอะแค่ไหนนะครับผมทีมงานของเราจัดการให้แล้วนะครับ one two three อ่ะเชิญครับตากล้อง ต้องบอกว่า Isuzu อ่ะ มันเป็นที่นิยมของค่าย อยู่แล้วนะครับที่เป็นสี่ล้อและหกล้อ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ยคือ ผลิตออกมาเจ้าตลาดรถเล็กเลย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็น หัว Isuzu เนี่ยมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็ เป็นที่นิยมของบ้านเรานะครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะค่ายอื่นๆไม่ได้เป็นคู่แข่งหรือไม่ได้ผลิต รถออกมาให้มันทับลายกันมากเหมือนทุกวันนี้นะครับ Isuzu เป็นเจ้าตลาดเลย ตัวนี้จะเป็นโฉมตาหวาน ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกท่านน่ะ อาจจะเคยเห็น Isuzu ในโฉมตากลมที่เรียกว่า เค เอส หรือแตงโมนะครับ หัวตัวนี้แหละก็เป็นตัวแทนของ เค เอส หรือแตงโมในอดีตนะครับ ที่ผลิตต่อกันมา แต่เนี่ยตากล้องแพนโดยรอบก่อนก็ได้ครับ หัวทั้งหมดเนี่ย คือ โฉมที่ถูกพัฒนามาไล่นะครับเนี่ยตาหวาน การ์ตูน ตาเพชร แล้วก็ตาตั้งโฉมปัจจุบัน หรือโรบอคอปนะครับ อ่าตัวนี้จะแยกเป็นสี่ล้อเล็กก็จะเป็น NKR หกล้อเล็กก็จะเป็น NPR นะครับ อ่าแต่ละตัวก็จะถูกออกแบบมาหรือคิดหน้าตามาเหมือนกันเด๊ะๆเลย สังเกตเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น NKR เนี่ยก้านปัดน้ำฝนนะจะอยู่กึ่งกลาง อ่าแต่ถ้าเป็น NPR ตรงนี้ก็ได้ NPR สังเกตว่าก้านปัดน้ำฝนจะฉลับออกมาทางขวาหน่อยหนึ่ง ไม่ได้อยู่ center ตรงกลางมากนัก อันนี้คือวิธีเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการแยกหัวสี่ล้อและหกล้อ แต่เรื่องหน้าตาเนี่ยเหมือนกันหมด ที่บอกว่าสวยนะครับ เป็นยังไงมาชมกันได้เลยนะครับ หัวตัวนี้อายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีได้แล้ว แล้วก็เป็นหัวญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้าง ที่จะโบราณหน่อย แต่ต้องบอกว่าคลาสสิกนะครับ ที่เราภูมิใจเสนอก็เป็นเพราะว่าสภาพของมันเนี่ย สี่สิบห้า ปีภายในแทบไม่มีรอยเลย การใช้งานน้อย ถ้าเทียบกับหัวบ้านเราเนี่ยคือข้างในไปหมดแล้ว ข้างๆผุพังไปหมดแล้ว ตัวนี้ก็มี รอยผุนิดๆหน่อยๆเก็บได้ ก็เป็นไปตามอายุนะครับ แล้วก็ ต้องลองดูว่า แบบไหนมึงจะเหมาะกับทุกท่านนะครับ บางคนอยากได้หัวเดิม แล้วก็อยากคงสภาพเดิมไว้ก็มาหาตัวนี้ใช้ก็มีจำนวนน้อย แล้วก็ดีๆเนี่ยหายากนะครับ ถัดไปเลย ไปที่หัวยอดนิยมอีกรุ่นบ้านเรา พอตาหวานเริ่มสร้างชื่อให้กับอีซูเรียบร้อย ก็จะเป็นการ์ตูนเนี่ยแหละ ที่มี ผู้ใช้จำนวนมากนะ แล้วก็ภายในเป็นไฟฟ้าแล้ว หัวนี้ของญี่ปุ่น ไม่ได้เก่ามากด้วย แล้วก็ดีด้วย ภายในสวยงาม หัวตัวนี้เป็น NKR เนาะ จะมี สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ทางเรามีทั้ง สอง ระบบให้เลือกใช้เลย วิธีดูแบตที่ของท่านนะครับ ก็ถ้าใครใช้แบตก้อนเดียวก็ สิบสอง โวลต์ ถ้าใครใช้แบต ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะใช้แบตเตอรี่ สอง ก้อน หรือดูที่แผงไฟก็ได้ เปิดมาตรงนี้ก็จะมีระบุบอกอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น แอร์แบ็กเรียบร้อยเนาะ เกียร์ธรรมดาด้วยตัวนี้ กระจกไฟฟ้าแล้ว อ่ะ ภายในดูดี ข้างบนไม่มีผุไม่มีพัง ใช้งานน้อยนะครับ ที่เราอยากนำเสนอสวยๆให้เลยวันนี้ สินค้าทุกตัวเช่นเคยมีรับประกันทุกอย่างต้องใช้งานได้จริงอุปกรณ์ครบๆนะครับ ลองมาดูได้ พอตอนนี้นะครับไล่มาถึง NPR ตาเพชร ตัวเนี้ยไม่ได้เหมือนหัวก่อนหน้านี้ละ คือจะเป็นขนาดใหญ่กว่า เป็นไซส์ NPR ก็จะเป็นหัว หก ล้อเล็กนะครับ ของค่าย Isuzu ที่ยอดนิยมที่สุด ยอดขายอันดับหนึ่งเลยสำหรับ หก ล้อเล็ก มีจำนวนผู้ใช้เยอะในประเทศเนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับ สังเกตตาได้จะไม่เหมือนใคร ตัวนี้จะขั้นไปอีก step หนึ่งก่อนที่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นโรบอคอปเนี่ยที่ญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนหน้าตาไป เดี๋ยวให้ตากล้องหาให้ชมนะครับสำหรับรุ่นที่มันเป็นคาบเกี่ยวกันแต่ไม่ได้ตรงรุ่นเมืองไทยมันก็จะมีให้เลือกใช้อีกโฉมหนึ่งเผื่อใครชอบแบบนั้นก็เราก็มีลองดูได้อ่าพามาดูภายในครับผม อย่างที่บอกนะครับ สามารถติดตั้งแทน เค เอส แตงโมโดยไม่ต้องดัดแปลงได้เลยคัสซีขนาดเดียวกัน แล้วก็วางแทนได้ใช้เครื่องเดิมได้ หรือคุณจะเปลี่ยนทั้งเครื่อง เปลี่ยนทั้งหัว โดยใช้คัสซีเดิมไม่ต้องซื้อรถใหม่ก็ทำได้นะครับ ดูข้างบนก็ได้นะครับ คัดมาอย่างดี ของเราเป็นหัวนอกที่คุณภาพสูงนะ พามาชมหัว เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ถ้าเป็นหัว หก ล้อเล็กก็จะเรียกว่าหัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ มีการ upsize แล้วก็เปลี่ยนเครื่อง ทุกอย่างเนี่ยวางแทนด้วยกันหมดได้เหมือนเดิมนะครับ ใครใช้ สี่ ล้อให้วาง สี่ ล้อ ใครใช้ หก ล้อให้วาง หก ล้อ คิดอย่างนี้นะครับ การที่มันเป็นคำว่า RoboCop เนี่ยดูจากไฟ มันจะเหมือนหนัง RoboCop ในสมัยก่อนอ่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างหน้าตาหน้ากาก RoboCop ให้ดูก็ได้ แล้วทุกวันนี้ก็ยังถูกเรียกว่าอย่างนั้นอยู่ หรือบางท่านก็เรียกว่าตาตั้งนะครับ เพราะมันจะมีไฟสูงกว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมาอ่ะพามาชมสภาพภายในครับ ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสุดท้ายแหละ ที่ถูกผลิตขึ้นมา แล้วก็ยังใช้กันอยู่ณปัจจุบัน ที่ญี่ปุ่นก็อาจจะมีเปลี่ยนกระจังหน้าไปเรื่อยๆ แต่การที่มันถูกพัฒนาก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนภายในอะไร หรือทำให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงแบบเต็มรูปแบบขนาดนั้น มันก็เป็นการพัฒนา minor change ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น airbag ละทุกอย่าง ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยก็ตรงกับบ้านเราใส่เครื่องอะไรก็ได้ที่บ้านเราใช้อยู่ แล้วก็ภายในเนี่ยไม่มีรอยข่วน หรือพูดง่ายๆคือแทบไม่มีคนซ้อนเลยเบาะเป็นเบาะหนังนะ ถ้าเป็นญี่ปุ่น ประตูก็เป็นไฟฟ้าแล้ว ก็เรียกได้ว่าถ้าใครใช้รุ่นเก่าอยู่หรือ เค เอส หรือ ตาหวานหรือการ์ตูน คุณสามารถสลับได้ทุกรุ่นเลย ใครอยากได้โฉมไหนโฉมใหม่โฉมเก่า อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบไหน คือมันตอบโจทย์ทุกท่านนะคือวางได้หมด ปรึกษาเราก็ได้นะครับ เรายินดี แล้วก็มีรับติดตั้งด้วย จะเล็กใหญ่ๆเรารับหมด อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้ขายแค่หัวสิบล้อ สี่ล้อ หกล้อ เราก็ขาย นะอันนี้มาที่ ค่ายฮีโน่กันบ้าง เดี๋ยววันหน้าถ้าลูกค้าอยากชมอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้เอาให้ชมคร่าวๆว่ามีหัวอะไรบ้าง ไล่เลยนะครับเนี่ยฮีโน่ อินโนเวเตอร์สามร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นหัวบัส ก็จะเป็นการถอดแฮนด์ถอด อะไหล่ภายในแต่ทุกอย่างในสภาพสมบูรณ์ ใครเป็นหัวประกันหรือว่าอยากจะเอาไปทำอะไร เราก็มีวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ขายดี ตัวนี้ก็จะเป็นดูโทกว้าง ดูโทกว้างก็ใช้ทฤษฎีเดียวกับดูโทแคบเลย คือแคบก็สี่ล้อเล็ก กว้างก็หกล้อกลางนะครับ หรือหกล้อเล็กนั่นเอง อ่ะ นี่คร่าวๆ เดี๋ยวมาให้ชมกัน ที่เรามีทุกยี่ห้อไม่ว่าจะนิสสันหรือ ฟูโซแคนเตอร์ ทฤษฎีเดียวกันคือสี่ล้อหกล้อกลางมีหมดทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นใครกำลังมองหาหัวรถเล็กนะครับ ที่เราก็มีวางจำหน่ายทุกรุ่นทุกรูปแบบ หรือถ้าใครยังไม่รู้แล้วยังไม่เข้าใจในคลิปนี้ มาปรึกษาเราได้ เราตอบให้ได้มากกว่าคลิปที่ทุกท่านดูอีกนะครับผม แล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ